ครับผมสวัสดีทุกท่านนะฮะเอ่อในวันที่ สอง มกราคมนะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับย้อนหลังอีกวันหนึ่งนะครับผมนะฮะคาดว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะได้ กลับมาทำงานกันแล้วนะฮะเป็นบางส่วนนะฮะก็ขอให้สู้ชีวิตกันต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะ ผมก็ได้เจอในเคสของ การที่จะโอนเงินก่อนอีกแล้วนะครับก็ต้องรีบหน่อยนะฮะ อย่างเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะ ตามด้านล่างเลยนะครับผมนะฮะผมก็เจอครับนะสองวันก่อนนะฮะมันได้ข้อมูลส่วนตัวเราไปหมดแล้วนะฮะทำสัญญาแล้วนะฮะแต่ไม่ได้เงินเวลาโอนเงินเขาบอกว่าเลขประชาชนผิดอ่าเห็นไหมผิดไปตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเขาให้โอนเงินเข้าบัญชีก่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพื่อแก้ระบบครับ แต่ถ้าไม่ดำเนินการนะฮะเขาบอกว่าจะให้ส่งค่างวดตามสัญญาทั้งที่เราไม่ได้เงินเลยครับตอนนี้กุ้มใจมากเพราะเคยทำครั้งแรกนะต้องบอกแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคุณไม่ต้องไปโอนอะไรทั้งนั้นนะนะ ไอ้หมื่นห้าหมื่นหกนะสองหมื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับนะฮะคือมันเป็นกลยุทธ์ของพวกมันนะฮะเป็นการหลอกลวงของพวกมิจฉาชีพนะครับคนในประเทศไทยเราเนี่ยเจอกันแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับโอนเงินไปก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลักพันหรือหลักหมื่นนะฮะผมก็เสียดายแทนทั้งนั้นนะครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าเรายังไม่ได้เงินเลยเนี่ยก็ตามที่พี่แจ้งมานี่แหละ ยังไม่ได้เงินสักบาทนะแล้วคุณจะไปยอมเสียอะไรให้มันนะครับการโอนเงินก่อนนะฮะผมบอกแล้วนะฮะว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับตามสัญญาอะไรก็แล้วแต่นะครับแหมต้องจ่ายเป็นงวดงวดนะจะโดนฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับ มันไม่มีจริงนะครับไม่มีนะฮะนะไอ้แบบเนี้ยมันมิจฉาชีพล้วนๆนะฮะ นะคุณแก้ไขง่ายๆนะครับ บล็อกไลน์ ไม่ต้องคุยจบเพราะว่าสิ่งที่เราเจอกันอยู่เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกนะครับนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับเอ่อในสินเชื่อเถื่อนอะไรต่างๆเนี่ยนะจะให้เราเนี่ยคุยกันทางไลน์ล้วนๆนะฮะแล้วก็มีหลอกล่อให้โอนก่อนทางไลน์นะครับนะ เอ่อให้จ่ายเป็นงวดๆกลัวฟ้องร้องดำเนินคดีมิจฉาชีพนะครับไม่ยุ่งเรื่องกฎหมายทนายและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมันจะไม่ยุ่งนะครับ นะจะฟ้องร้องจะส่งศาลหมายศาลอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะส่งมาทางไลน์ทำเอกสารปลอมนะครับพี่ๆหลายท่านเนี่ยจะเจอนะครับ เอกสารจริงหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะมันไม่มีส่งมาทางไปรษณีย์อยู่แล้ว มันไม่เสี่ยงเพราะว่าการส่งทางไปรษณีย์หรือส่งพัสดุอะไรต่างๆเนี่ย นะอย่าลืมนะครับเขาให้ใช้บัตรประชาชนควบคู่กับการส่งพวกนี้ไปด้วยไม่มีมิจฉาชีพที่ไหนจะลองเสี่ยงทำแบบนี้หรอกครับนะมันเป็นกลลวงนะครับมันจะส่งมาทางไลน์นี่แหละนะปลอมเอกสารนู่นนี่นั่นนะหมายศาลจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะครับถ้าคุณอยากเช็ค คุณโทรเข้าไปเลยศาลจังหวัดอะไรอ่ะนะมันจะระบุชื่อมาเนี่ยคุณโทรหาชื่อคนนี้ ว่ามันมีจริงไหมทำจริงไหม เขาจะบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง นะครับ นี่แหละฮะมิจฉาชีพจะทำแบบนี้นะครับ การแก้ไขง่ายๆบล็อกไลน์ไม่ต้องคุยจบไม่มีการโอนก่อนใดๆทั้งนั้นตามนี้นะครับผม